ไฟฟ้าเป็นแรงแรงกลองจังหวะมันโซโล
สวัสดีครับ ในเวลานี้เราจะมาเปรียบเทียบ ศักยภาพของกองทัพกรีซ vs ตุรกี ในปี 2024 นี้ ประเทศกรีซอยู่ในอันดับที่ 32 ของโลก ตุรกี อันดับที่ 8 ของโลก คลิปนี้ตามคำขอของคุณผู้ชมครับ เวลานี้เราจะมาดูว่า ศักยภาพของกรีซกับตุรกีนั้นจะแตกต่างกันอย่างไร เชิญรับชมครับ งบกลาโหม กรีซ 5.97 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ตุรกี 40 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ บุคลากรทหารโดยรวม กรีซ 419,050 นาย ตุรกี 883,900 นาย ทหารประจำการ กรีซ 142,700 นาย ตุรกี 355,200 นาย ทหารสำรอง กรีซ 221,350 นาย ตุรกี 378,700 นาย บุคลากรกองทัพบก กรีซ 200,000 นาย ตุรกี 518,900 นาย บุคลากรกองทัพเรือ กรีซ 30,000 นาย ตุรกี 115,000 นาย บุคลากรกองทัพอากาศ กรีซ 42,500 นาย ตุรกี 100,000 นาย กองทัพบก รถถัง กรีซ 1,365 คัน ตุรกี 2,231 คัน รถหุ้มเกราะ กรีซ 57,030 คัน ตุรกี 55,104 คัน รถ IFV กรีซ 184 คัน ตุรกี 650 คัน รถ APC กรีซ 2,486 คัน ตุรกี 4,194 คัน รถ MIP กรีซ 350 คัน ตุรกี 4,119 คัน ปืนยาตาจร กรีซ 589 คัน ตุรกี 1,038 คัน ปืนใหญ่ล่าจุง กรีซ 729 กระบอก ตุรกี 1,747 กระบอก จรวดและลำกล้อง กรีซ 152 คัน ตุรกี 286 คัน กองทัพเรือ เรือรบทั้งหมด กรีซ 187 ลำ ตุรกี 186 ลำ เรือฟริเกต กรีซ 13 ลำ ตุรกี 16 ลำ เรือคอร์เวต กรีซ ไม่มี ตุรกี 9 ลำ เรือดำน้ำ กรีซ 13 ลำ ตุรกี 12 ลำ เรือตรวจการ กรีซ 35 ลำ ตุรกี 34 ลำ เรือทุ่นระเบิด กรีซ 8 ลำ ตุรกี 11 ลำ กองทัพอากาศ อากาศยานรบทั้งหมด กรีซ 632 ลำ ตุรกี 1,069 ลำ เครื่องบินรบ กรีซ 194 ลำ ตุรกี 205 ลำ เครื่องบินอเนกประสงค์ กรีซ 157 ลำ ตุรกี 157 ลำ เครื่องบินภารกิจพิเศษ กรีซ 8 ลำ ตุรกี 22 ลำ เครื่องบินฝึก กรีซ 145 ลำ ตุรกี 275 ลำ เครื่องบินเติมน้ำมัน กรีซ ไม่มี ตุรกี 7 ลำ เครื่องบินแอร์แวก กรีซ 4 ลำ ตุรกี 4 ลำ เครื่องบินลาดตระเวน กรีซ ไม่มี ตุรกี 14 ลำ เครื่องบินสงครามอิเล็กทรอนิกส์ กรีซ 2 ลำ ตุรกี 2 ลำ เครื่องบินขนส่ง กรีซ 14 ลำ ตุรกี 83 ลำ เฮลิคอปเตอร์ กรีซ 289 ลำ ตุรกี 502 ลำ เฮลิคอปเตอร์โจมตี กรีซ 29 ลำ ตุรกี 111 ลำ โดรน UAV กรีซ 19 ลำ ตุรกี 1,500 ลำ ตุรกีมีความได้เปรียบในด้านจำนวนในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นกองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพอากาศ และกำลังพล แล้วเพื่อนๆ คิดว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบ คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือการเปรียบเทียบแสนยานุภาพของกองทัพกรีซ vs ตุรกี ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ